ตาดา สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้อยู่กับรายการ Little T ซึ่งวันนี้กลับมาคนเดียวจะบอกว่าไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าเราแค่มี feel แบบว่าอยากจะดูคลิปนี้สิ่งนี้ขึ้นมาโดยทันที เพราะว่าคือถ้ารอนานกว่านี้มันจะหลบ spoil ไม่ได้ เพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้เรากับเอมมี่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แล้วก็เราเนี่ยอยากดูคลิปนี้มากๆ เราก็เลยจะมาดูพร้อมๆกับทุกคน เพราะว่าด้วยความที่ว่าดูคนเดียวมันอาจจะไม่สนุกก็ต้องดูกับทุกคนอะไรเงี้ยเออโอเค งั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนเนี่ยไปดูกันเลยคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปของลูกเราทั้งสองคนก็คือ Gemini Fourth x NekKo นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างอืม
อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเราทั้งสองคนถึงดูมีความสุขขนาดนี้
ก็เพราะว่าตอนนี้เรามีสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ในครอบครัวของเราทั้งสองคน
น่ารักอ่ะ
เขาทั้งน่ารักขี้เล่นและขี้อ้อนสุด
มันม่วง
และนี่คือบันทึกเรื่องราวของเราสองคนตั้งแต่วันแรกที่ได้เดบิวต์มาเป็นพ่อแมวมือใหม่
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ปะประเด็นคือ แมวแต่ละตัวเหมือนเจ้าของมากๆ อุ๊ยพาย้อนเหรอ เป็นเหมือนบันทึก
สวัสดีครับผมโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับ และนี่คือมันม่วงนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์หน้าใหม่ของอาหารแมวเนโกะครับ
ว้ายแรงมาก
สวัสดีครับ ผมเจมีไนน์นะครับ และนี่คือท่านหล่อจูมูนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์หน้าใหม่ของอาหารแมวเนโกะครับ
เนาะ มือนะ
ก่อนหน้านี้เคยเลี้ยงหมามาก่อนครับ อันนี้เป็นสัตว์ตัวที่สองที่ผมเลี้ยงครับ
พี่โฟร์ทไม่เคยเลี้ยงสัตว์มาก่อนเลยครับผมสิ่งมีชีวิตตัวแรกเลยที่เลี้ยงครับ
อุ๊ยแทนตัวเองด้วยพี่โฟร์
วันแรกที่เข้าฟาร์มก็โอ้ยตอนไปตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นมาก สวัสดีจ้า ในที่สุดนะครับ วันนี้เราก็จะได้มาดูแมวกันแล้วนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมกำลังจะไปเลือกแมวของผมกันนะครับว่า
เหมือนโฟร์อะ ได้ฟาร์มแมวมาจากสไปปะ ถ้าจะไม่ผิดสไปขอนแก่น
แมวของผมเนี่ยจะเป็นตัวไหนนะ
โอ้โห มาโอ้ โอ้ยเต็มเลย
เนี่ยผมเห็นอยู่ตรงเนี้ย
คือตาลุกวาวอ่ะเจมีไนน์
มันกำลังแบบว่าเล่นของเล่นของมันอยู่อะตื่นเต้นมากครับ ก็แอบกลัวแมวเหมือนกัน แล้วจะไปมองดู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 ดิดูดิดูดิ โอ้ยพยายามเลือกตัวที่มันแบบว่าไม่ไม่ขู่ใส่เรามากอะไรเงี้ย ดูตามันว่ามันแบบว่าแยกเขี้ยวใส่เราหรือเปล่า
เฮ้ยเสียงเหมือนเด็กเลย ตอนแรกผมมีดูไว้สองประมาณสองสามพัน เอาหลับเลือกเลือกไปอย่างเงี้ย ก็ Ragdoll นี่แหละมันมันตาสวยอ่ะ
โอ้ยถ้าเจมีไนน์เป็นหมอนะมึง
ผมชอบอะไรตาสวย อุ้ย ว้าย อุ้ยในตัวกระจิริตอันนี้เพิ่งเพิ่งคลอดเลยเหรอครับ
เฮ้ยตรงนี้ก็หล่อกันนะเนี่ย อ่าโอเค
เจมีไนน์เหมาะกับเสื้อกาวมากเมื่อกี้
ซ้อมเป็นดารา ตอนแรกมีสองพันครับที่ชอบ Ragdoll ครับ Ragdoll กับอ่า Munchkin ครับเฮ้ยแต่ตัวนี้สีเทาเลยอะเฮ้ย
นี่ไงสไป
เป็นสีอะไรแหละ ตัวนี้สวยอะ มันม่วงไม่รู้อ่ะผมเจอแล้วมันถูกชะตา มันรู้สึกว่ามันเตะตาที่สุด แล้วมันเอกลักษณ์มากครับ มันเป็นสีที่แบบว่าเขาบอกว่าหายากมากอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ถ้ามาเล่นด้วยน่าจะสนุกนะครับ
น่ารักนะ
เข้ากันได้มั้ง
ว้าว อยากไปอยู่กับพี่ไหมครับ
โห
พยักหน้าเย
ไม่อยากจะคิดถ้าเจเมย์เป็นหมอคือจะแบบหล่อมาก
้ตอนที่ผมได้เลือกที่ฟาร์มอะ ตาของท่านหลอดเนี่ย มันสีฟ้าแล้วมันแบบมันมีเสน่ห์มันสวย
คือเป็น feel แบบ
ผมต้องเลือกท่านหลอดจูมูเลย
นักศึกษาแพทย์อะ
โอ้ มัน Amazing มันเหมาะกับการเป็นท่านหลอดมากครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ฟาร์มแมวนะครับ ที่ผมมาเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ก่อนนี่แหละ
ตื่นเต้นสิวันนี้ตื่นเต้นมากวันนี้ตื่นเต้นแบบโอ้สุดยอด Amazing เหมือนเหมือนแบบ
น่ารักอะ
จะต้องพาใครเข้ามาในชีวิตอีกสักคนหนึ่ง
แบบมีเก็บภาพไว้ด้วย
ไปดูกันดีกว่าว่า
แต่ก็เข้าใจได้นะ
อ่าน้องจะเป็นยังไงบ้างครับ ยังไม่ได้เจอหลายหลายวันแล้วครับผม พี่ครับ แมว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แมวตัวสีเทาเทาอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาลงมาให้นะครับพอดีนอนด้วยกัน
อ๋อนอนด้วยกันเลยครับ โอ้โหตายละ
ใช่ขอไว้ก่อน
โอ้โหตายแล้ว
โห
ตายแล้วโอ้โห
น่ารัก
ขอบโอ้ยขอบคุณมากครับผม เฮ้ยมันมันน่ารักมากเลย โอ้โหตายละเอ๊ถามว่าคิดชื่อไว้ก่อนไหมอะครับ ตอนแรกอยากชื่อฟอฟัน ก็เลยถามแฟนคลับในทวิตเตอร์ว่าเออชื่ออะไรดีเกี่ยวกับฟอฟันอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีหลายชื่ออะไรเงี้ย แต่ว่าชื่อมันยังไม่โดนใจอะไรเงี้ย แต่ว่าชื่อเก่ามันคือมันม่วงเลย Come here man เออ
คือพันกว่าชื่อไม่มีอะไรโดนใจเลยเหรอ
มันม่วง แล้วผมคิดว่ามันเหมาะกับมันอะไรเงี้ย เพราะว่าจมูกมันสีม่วง นี่ เอเขาเลยชื่อว่ามันม่วงครับโหโอเคไป
อ่าเข้าใจละ
ชิบ
Where is my son อะไรทำไมตัวใหญ่จังเลยอะ ทำไมตัวใหญ่เร็วจังอะ อุ้ย โตแล้ว อุ้ย สวัสดีครับ รู้ไหมคุณชื่อว่าอะไร รู้ไหม ชื่อว่าท่านหลอดจูมูนะ
อื
ผมมีไอดอลของผมคือเพื่อนผมชื่อหมาคือเลดี้จีเซล
ม
ผมเลยรู้สึกว่ามันจะต้องเท่ไม่แพ้กัน เอาผมเป็นผู้ชายผมเลยท่านหลอดแล้วกัน
คือน่ารักมากเลยอ่ะ
อยู่กับพ่อนะจูมูจูมู
แล้วมาดูกันว่าอ่าพ่อมือใหม่นะครับ จะเป็นยังไงนะครับอยู่เฉยๆกันนะ วะเธอทำได้ยังไงนะ
โอ้ย ขนลุกอ่ะ
วันแรกที่รับบทพ่อแมวครับ ตอนแรกมันมันแบบว่ามันตกใจอะไรเงี้ย แล้วมันก็แบบว่าทำอย่างเงี้ย พอนั่งนั่งไปอะไรเงี้ย มันก็เริ่มคุ้นเริ่มชินอะไรเงี้ย แม่ผมก็เคาะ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 เล่นกับมันตลอดทางอะไรเงี้ย
โอ้ยวันแรกของผมผมเอามันมาทำคอนเทนต์ก่อนเลยครับมันเป็นแมวของดารา มันก็ต้องเป็นดาราเหมือนกัน
ถ
ตอนแรูกยังไม่ค่อยชินมือครับเพราะยังไม่เคยอุ้มแมวยังไม่เคยเล่นกับแมวจริงๆจูมูก็เลยจะดิ้นออกจากตัวผมค่อนข้างบ่อยวันแรกที่เข้าบ้านผมอย่างเงี้ยผมวางกระบะที่มันจะมีฉี่แล้วมีทรายอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับปกติก็ต้องทำให้แมวคุ้นชินก่อนแบบให้ไปเขี่ยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จูมูเดินเข้าไปเองเลย
ก
ใช่ใช่ก็ก็ประหลาดใจเหมือนกันก็มีเหมือนกันเพราะว่าอยู่ดีๆมันก็ไปฉี่เองงงเหมือนกันไม่รู้เขาฝึกมาหรือเปล่าแต่เออมันมันเป็นเด็กๆอะไรเงี้ย
ก็จะฟาร์ม น่าจะฟาร์มอะ
ถ้าฝึกอะไรยากสุดผมว่าฝึกเรียกชื่อครับจูมูนี่เรียกไงก็ไม่มาครับไม่รู้ชื่อตัวเองมั้งพยายามใช้อันเนี้ยเรียกมันมาแทน เนี่ยมาแล้ว
ฝึกอุ้มให้มันอยู่กับมือยากที่สุดครับเพราะว่ามันมันจะไม่ค่อยชอบอยู่กับคนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแมวดารานะทำงานให้มัน
ใช่เวลาทำงานก็คือต้องทำงานเลย
เอีย
บอกใคร บอกตัวเอง
บอกจูมู
<laughs>
ถ้าพฤติกรรมน่ารักน่ารักก็จะมีขี้อ้อนครับขี้อ้อนมากเวลานอนเวลาดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับจูมูจะมา
อุ้ย
คอยซบมาคอยแบบถูหน้ากับขาอะไรอย่างเงี้ย
เจไม่ได้อ่ะ
ผมชอบความซนของมัน มันเป็นแมวที่ฉลาดนะเพราะว่ามันเป็นอิสระดีอะไรเงี้ยชอบ
วีรกรรมแสบๆของจูมุคือผมซื้อคอนโดแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่สูงกว่านี้เยอะเลยอยู่ดีๆจูมุอยู่ชั้นบนสุดแล้วเหมือนเจออะไรสักอย่างนี่แหละเจอนกเจออะไรอย่างเงี้ย กระโดดก็คือหน้าทิ่มกระจกไปทีนึงแล้วก็ตกแล้วก็เป็นอะไรปะวะแต่ก็เดินเล่นต่อ
ตื่นเต้นเซอร์ไพรส์เหรอครับตอนนอนอะไรเงี้ยมันชอบมาขยำหัวเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็มาเล่นกับหัวมันนวดแบบว่าอย่างเงี้ย
อุ้ย
ทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยเออมันน่ารักมากเลยครับวันนั้นตกหลุมรักมันม่วงเลยครับผมใช่
เรื่องการดูแลนี่ก็ทางฟาร์มก็สอนมาหมดแล้วครับสอนการตัดเล็บสอนอาบน้ำสอนทำนู่นนี่ดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าก็เข้าร้านตัดขนอยู่ดี
ถ้าถามว่าดูแลเรื่องอาหารยังไงผมดูแลมันม่วงเหมือนแบบว่าคนในครอบครัวเลยยิ่งแบบว่าเรื่องอาหารเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยผมก็เลือกอาหารที่ดีที่สุดครับเหมาะสมกับช่วงวัยของมันม่วงครับอย่าง
กูมมิ่ง ใด
NekkoKitten นะครับสูตรนี้กินได้ตั้งแต่หลังหย่านมจนถึงหนึ่งปีเลยครับมีให้เลือกทั้งแบบ creamy และแบบเกรวี่ครับพอมันม่วงเริ่มฟันขึ้นครับก็จะปรับมากินผสมกับอาหารเม็ด NekkoLove Mix ครับสูตรลูกแมวที่มีคุณค่าทางสารอาหารที่ครบถ้วนและสมดุลครับ
ผมเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องอาหารเป็นพิเศษครับอาหารเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้น้องแมวเนี่ยสุขภาพแข็งแรงครับเพราะว่าลูกแมวที่กำลังโตเนี่ยต้องการโปรตีนที่สูงกว่าช่วงวัยอื่นครับผมก็เลยเลือกอาหารลูกแมว NekkoKitten นะครับเขาใช้เนื้อปลาทูน่าแท้ๆเลยนะครับมีโปรตีนสูงมากแล้วก็อีกทั้งยังเสริมด้วยน้ำมันปลาแซลมอนครับทอรีนครับแล้วก็วิตามินอีครับที่สำคัญไม่เติมเกลือด้วยครับ
ๆเจมีไนน์น่ารักอ่ะโอ้ย
พอมันม่วงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามาเปลี่ยนแปลงความคิดทัศนคติต่อสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่คนอะไรเงี้ย เริ่มมองสัตว์ในมุมที่ เออมันมีมุมที่น่ารักอยากให้ลองเปิดใจเลี้ยงเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงสัตว์อื่นๆดู
ส่วนผมนะครับท่านหลอดจุมุนี่เข้ามาเปลี่ยนแปลงความเหงาที่อยู่ภายในใจของผม
อื
คือปกติผมกลับบ้านไปผมก็นอนผมก็เล่นโทรศัพท์ตอนนี้กลับไปเจอจุมุอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักอะแล้วมันอยากเล่นแล้วมันคิดถึงเวลาทำงานอยากกลับไปหาอยากกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
ม
ขอบคุณมันม่วงครับรู้สึกว่าเลือกไม่ผิดเลยที่เป็นน้องมันม่วงตัวนี้ครับ
ต้องขอบคุณเหมือนกันขอบคุณที่ได้รู้ว่าการดูแลอะไรจริงๆเป็นยังไงผมก็จะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดครับ
ก็อยากฝากอะไรถึงพ่อแม่แมวมือใหม่นะครับอยากฝากเรื่องการดูแลน้องแมวครับยิ่งเรื่องอาหารนี่สำคัญมากๆเลยนะครับอยากให้เลือกอาหารที่ดีที่สุดครับอย่างเนโกะคิทเทนนะครับเนโกะคิทเทนนะครับทั้งอร่อยมีคุณประโยชน์ครบทั้งสองซองนี้เลยครับผม
น่ารักอ่ะ
ใช่ครับสำหรับจูมูของผมเนี่ยก็ชอบกินเนโกะคิทเทนมากๆนะครับใครมีเคล็ดลับการดูแลเจ้าเหมียวด้วยอาหารแมวเนโกะนะก็แชร์กันมาได้เลยนะครับกับกิจกรรมพ่อแมวมือใหม่ต้องใช้เนโกะนะครับ
วิธีร่วมสนุกนะครับง่ายมากเลยครับเพียงแค่หนึ่งนะครับซื้ออาหารแมวเนโกะเนโกะโกเนโกะโกครีมมี่หรือเนโกะเลิฟมิกนะครับชนิดใดรสชาติใดก็ได้นะครับสองถ่ายคลิปนะครับ moment น้องเหมียวของคุณกับอาหารแมวเนโกะโพสต์ลง TikTok หรือ X นะครับของตนเองพร้อมเขียนแคปชั่นอยากแนะนำเคล็ดลับการดูแลน้องเหมียวด้วยอาหารแมวเนโกะอย่างไรให้กับพ่อแมวมือใหม่เจมีไนน์โฟร์ทนะครับและติดแฮชแท็กนะครับแฮชแท็กพ่อแมวมือใหม่ต้องใช้เนโกะ
เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากไป ร่วมกิจกรรมก็สามารถทำได้เลย
แฮชแท็ก เนโกะ x Gemini Fourth ครับ
ถ้าโพสต์ที่น่าสนใจและโดนใจกรรมการที่สุดนะครับและทำถูกต้องตามกติกาครบถ้วนได้สิทธิ์เข้าร่วมงาน
เยอะมาก
Press Conference Exclusive Party with Gemini โฟร์ นะครับ
ครับมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับพวกผมรอดูเคล็ดลับดีๆจากหม่อมทุกคนนะครับ
น่าไปนะ
วันนี้ไม่ได้มาฝากตัวเองนะครับฝากน้องมันม่วงด้วยนะครับอยากให้หม่อมหมีนะครับเอ็นดูน้องมันม่วงกับน้องจุมุด้วยนะครับดูดูดูซนมากเลยดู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 
ก็ฝากพ่อแม่แมวมือใหม่ทั้งหลายด้วยนะครับอย่าลืมสิ่งที่ดีที่สุดเด็ดขาดเลยนะครับอาหารแมวเนโกะครับ
character แมวชัดมาก
ฝากเอ็นดูน้องๆด้วยนะครับ
ฝากเอ็นดูน้องๆด้วยนะครับ
อุ๊ย เธอก็ไม่มีอะไรเป็นสิบนาทีที่ได้เห็นมุมมองในการเลี้ยงสัตว์ของเด็กๆทั้งสองคนเลยก็คือบางอย่างอะเราอาจจะเห็นใน story น้องอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างเช่นตอนไปเอาแมวอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเราเพิ่งเห็นเลยแล้วก็แบบจริงๆบางช่วงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบโหยน่ารักมากแล้วคือช็อตที่แบบเจมีไนน์ใส่เสื้อกาวอ่ะคือเจมีไนน์ถ้าเกิดว่าเจมีไนน์เป็นหมอนะมึงโอ้ คือแบบน้องจะเป็นคนที่แบบโหแบบออร่ากระจายอ่ะคือคือปกติเราเคยเห็นนักศึกษาแพทย์ที่ปกติเวลาเขาใส่เสื้อกาวอ่ะสำหรับเราเรารู้สึกว่าเสื้อกาวทำให้บุคลิกภาพหรือว่าแบบความดูดีมันเพิ่มขึ้นแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าแบบพอเจมีไนน์ใส่แบบโหสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจะบอกว่าแบบหล่อมากๆเออสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมก็สามารถไปร่วมกิจกรรมที่น้องบอกก่อนหน้านี้ได้เออเราก็ต้องดูว่าแบบดูก่อนว่าจะไปไหมเออแต่ว่าก็ก็อยากไปแต่ว่าตอนนี้เรากำลังลุ้นกันแดดลอรีออลอยู่ก็คิดว่าสาธุขอให้ได้ไปเจอเจมีไนน์โอเคทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการอีกนะจ๊ะบ๊ายบาย